เอานี่หามาให้แล้วที่ดินเงินผ่อน แปดสิบสี่ งวดฟังไม่ผิดนะโคตรสวยเลยนะครับรั้วก็แถมน้ำก็มีไฟก็มีแล้วถนนข้างหน้านี่เป็นคอนกรีตทั้งหมดเลยนะครับ แปดสิบสี่ งวด เจ็ด ปีโอ้ยสบายสบายดูดิเหลือไม่กี่แปลงแล้วนะครับสดได้ผ่อนได้โอ้ยอันนี้เข้ามากางเต็นท์รอนนอนรอกันแล้วนะครับอ้าวอยากรู้ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของน้องชายใจดีของเรากันว่าเป็นยังไงบ้างอ้าวตามผมบอยศรีจักรราชมาเลยเตรียมปากกาเตรียมกระดาษเตรียมแคปหน้าจอเตรียมเบอร์จดเบอร์ให้ดีแล้วกันมันไม่ได้มีง่ายๆนะแปดสิบสี่งวดของจริงเลยอ้าวตามมาก่อนที่มันจะหมดครับโอ้โหสวยมากข้างหลังใครว่าสวยมั่ง อ่ะไปเดี๋ยวเราไปล้วงลึกข้อมูลกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับคนเข้ามาชมกันเยอะแล้วนะครับ อ่ะสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่บอย
อุ้ยคุ้นหน้าคุ้นตากันอะไรนะชายหมวกแดงอยู่ในบรรยากาศห้อมล้อมแห่งธรรมชาติอันนี้คุณอะไรนะครับ
ณัชนนท์ครับ
ณัชนนท์อุ้ยหลายคนรู้จักนี่ฮะคุ้นหน้าคุ้นตากันเลยนะครับเดี๋ยวน้องณัชนนท์
ครับ
ถามก่อนเลยยังไม่ถามอย่างอื่นยังไม่ถามด้วยว่าอยู่ที่ไหนอะนะ
ครับ
ผ่อนได้กี่งวดเนี่ย
แปดสิบสี่งวดหรือว่าเจ็ดปีครับยาวๆเลย
ยาวๆเลย
ใช่ครับ
เอาง่ายๆผ่อนกันแบบเพลินๆเลย
ครับ
แล้วอย่างเงี้ยถ้าเกิดไม่ผ่อนเนี่ยสดได้ไหม
ครับ ซื้อสดก็ได้ครับผม
สดก็ได้
ครับผม
ผ่อนก็ดี
ครับ
ผ่อนก็ได้ถึงเจ็ดปีหรือแปดสิบสี่งวด ส่วนใหญ่แปลงละกี่ไร่ครับ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นแปลงละหนึ่งไร่เราจะแบ่งเอาไว้สอง สองไทป์นะครับก็คือเป็นหนึ่งไร่กับหนึ่งไร่ครึ่งนะครับผม
อ่าแล้วแต่ท่านผู้ชมจะเลือก
ครับ
แต่ก็ยังไม่ถามเหมือนเดิมว่าอยู่ที่ไหนถามน้องอ่าน้องณัชนนท์ต่อไปเลย
ครับ
อ่าที่ดินเงินผ่อนแปดสิบสี่งวดเนี่ยหรือเงินสดก็ได้เนี่ยแปลงละหนึ่งไร่ก็มี
ครับ ครับ
ไร่ครึ่งก็มี
ครับ
ซื้อไปให้ของแถมอะไรบ้าง
ก็ในเนี่ยสิ่งที่เราทำเอาไว้ให้กับลูกค้าเลยนะครับแน่นอนครับเรามีการรังวัดสอบเขตแล้วก็แบ่งแยกโฉนดเสร็จเรียบร้อยพร้อมโอนแล้วก็จะล้อมแนวรั้วให้ตามหลักเขตครับรับรองว่าเนื้อที่ไม่หายได้ตามนั้นเลยแล้วก็ในเรื่องของไฟฟ้าในเรื่องของน้ำประปาเรามีให้แล้วก็จะมีไฟสว่างสองทางด้วยครับเป็นไฟโซลาร์เซลล์ครับ
อื ม
ครับ
แล้วถนนข้างหน้านี่คอนกรีตซะด้วย
ใช่ครับผม
เอาง่ายๆของแถมจุกๆเลย
ครับ
มีน้ำให้มีไฟฟ้าให้
ครับผม
มีเพื่อนบ้านให้แถมวัวอ่าวิวภูเขาฟรี
ครับ ครับ
ล้อมรั้วก็สี่ด้าน
ครับ
ข้างหน้ากับถนนคอนกรีต
ครับ
กี่เมตรนะครับ
ถนนคอนกรีตที่เราเว้นเอาไว้ครับทางสาธารณะเนี่ยก็คือเจ็ดเมตรนะครับผมเพราะฉะนั้นคือรถจะสามารถที่จะสวนกันได้สบายๆเลย
อ่า อ้าวโฉนดก็สีแดง
ใช่ครับครุฑแดง
เหมือนหมวกเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs> ค่าโอนใครออกครับ
ค่าโอนเราจัดการให้เสร็จสรรพครับลูกค้าซื้อเนี่ยที่หนึ่งไร่ราคาหกแสนห้าหมื่นเนี่ยไม่ได้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมในการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไปโอนที่เราออกให้เสร็จสรรพเรียบร้อยส่วนในเรื่องของสาธารณูปโภคต่างๆเราก็เตรียมไว้ให้ลูกค้าแล้วครับ
โอ้โห สบายเลยแล้วซื้อที่กับเราไม่โกงแน่นอน
ครับผม ไม่มีครับไม่เคยมีปลอม
หน้าตาน้องณัชนนท์นี่คือเป็นโลโก้แห่งความซื่อสัตย์ที่เราทำการค้าการขายกันมานานแสนนานแล้วเดี๋ยวก่อนจะถามว่าอยู่ที่ไหนขอดูในบ่อนิดนึงครับ
ครับผม
อ่าโอ้โหยังสวยเลยตกลงมันต้นอะไรเนี่ยคุณนายตื่นเช้าหรือตื่นสาย
อันนี้เป็นคุณนายตื่นสายครับเพราะว่าตอนนี้เที่ยงแล้วยังตื่นอยู่เลย
ไม่ยังไม่ตื่นเลยใช่ไหม อากาศดีๆอย่างนี้โอ้โหข้างหลังก็มีวิวภูเขาอย่างนี้เลย
ครับ ครับ
ถามก่อนว่าน้ำท่วมไหม
ที่นี่น้ำไม่ท่วมครับเพราะว่าที่แถวเนี้ยจะเป็นลักษณะของที่ลาดสูงนะครับเป็นที่ลาดสูงแล้วก็จะเป็นแบบทิวที่แบบภูเขาล้อมรอบแถวนี้เพราะฉะนั้นคือตรงด้านเนี่ยมันจะอยู่ในจุดสูงของของโพธารามพอเสร็จปุ๊บฝนตกมาน้ำก็จะไหลไปตามธรรมชาติไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมมาก่อนครับ
อ้าวเมื่อกี้นิดนึงรู้แล้วน้ำไม่ท่วมแต่ได้ยินอะไรแว่วๆมาโพธารามอะไรนะ
ครับโพ
อ้าว
คนสวยโพธารามเหรอครับ
คนสวยโพธารามคนหล่อก็อยู่โพธารามเหมือนกันนี่ถามก่อนฮะคนท่านเขาเรียกว่าตั้งใจรอฟังกันเยอะเลยตอนนี้เราอยู่ที่ตำบลอะไร
ครับ ครับ ตำบลหนองกวางอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีครับ
อ้าวตำบลโพหนองกวาง
ครับ
อำเภอโพธาราม
ครับผม
ราชบุรี
ครับ
มันไกลกรุงเทพไหมครับตรงนี้
ก็ห่างจากกรุงเทพเนี่ยอยู่ราวประมาณร้อยยี่สิบกิโลเมตรครับแล้วถ้าเกิดว่าคนอยากจะรู้ว่ามันอยู่บริเวณแถวไหนเนี่ยอาจจะ
สอง
search คำว่าอบตหนองกวางก็ได้ครับเพราะว่ามันใกล้กับโครงการเรา
เอาง่ายๆว่าอบตหนองกวางชื่อเดียวกับตำบลเนี่ยอยู่ใกล้ๆเราเลยนะครับโอ้โหแปลงนี้เขาจัดไว้สวยมากเลย
ครับ ครับผม ครับ
แล้วได้ข่าวว่าเนี่ยคนมาจับมาจองกันเป็นเยอะแยะมากมายเลย
ใช่ครับในโครงการเนี่ยเราจะเปิดอยู่ประมาณสามสิบกว่าแปลงตอนเนี้ยจองไปแล้วประมาณครึ่งหนึ่งของโครงการครับ
อ่า
ครับผม
เดี๋ยวจะต้องถามลึกถามเจาะเซาะแซะกันอีกเพียบเลยแต่ก่อนอื่นนี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะถามเบอร์น้องเขานะเบอร์โทรนี้เบอร์อะไรนี่เป็นเบอร์เดียวกันไหมฮะ
ครับ ครับ เป็นเบอร์เดียวกันครับผม
ท่านผู้ชมเตรียมจดนะใครอยากได้ที่เงินผ่อนแปดสิบสี่งวดหรือเจ็ดปีจะสดก็ได้ผ่อนสักสามสิบหกงวดได้ไหม
ครับ ได้ครับไม่มีปัญหาเลยครับผม
หกสิบได้ไหม
ได้ครับไม่มีปัญหาครับ
แต่สูงสุดคือแปดสิบสี่
ใช่ครับ
อ่าเตรียมจดเบอร์กันนะเดี๋ยวจะถามแล้วนะครับจดไว้เลยแปดสิบสี่งวดสดได้ผ่อนได้หนึ่งไร่หกแสนห้าถ้ามาคุยซื้อหลายๆแปลงเนี่ยอาจจะลดลงไปอีกก็ได้เนาะ
ครับ
อ่าและอย่างที่บอกนะโอ้โหเขาใจปั้มใจแฟร์เขามีรั้วให้นี่ท่านผู้ชมมีน้ำให้มีไฟให้ สายไฟก็สามเฟสผ่านสัญญาณมือถือนี่เต็มพิกัดเลยแล้วก็ไม่ไกลตลาดไม่ไกลอะไรมากโพธารามตำบลหนองกวางอำเภอโทอ่าโพธารามจังหวัดราชบุรีมาเดี๋ยวจะถามเบอร์ให้จะอาจะเลยนะครับเตรียมจดกันให้ดีนะครับอ่ะขอเบอร์สักนิดนึงแต่ขอช้าๆนิดนึงเพราะว่าคุณป้าคุณลุงคุณอานี่จดมันไม่ค่อยทันเลยเบอร์อะไรครับเนี่ยครับ
ครับ ศูนย์เก้าสอง สองหกสาม ห้าห้าหกสามครับ
ท่านผู้ชมทันไหมเนี่ยทันไหมนะครับไม่ทันเนี่ยเดี๋ยวผมจะทวนให้อีกรอบหนึ่งก่อนที่จะเดินไปดูนะยังมีสวยกว่านี้อีกโอ้โหสี่ร้อยกว่าห้าร้อยคนไม่ไปไหนกันเลยนะครับน้องชนะชนนเนี่ยเขาเขาเรียกว่าอยู่ในพื้นที่นี้เลยใช่ไหมฮะ
อยู่ในพื้นที่นี้เลยครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากจะเข้าดูเนี่ยอาจจะรบกวนแจ้งนัดล่วงหน้าอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ให้ทีมงานนะครับช่วยพาชมพาดูแล้วก็สามารถอธิบายที่หน้างานได้ด้วยครับ
อ่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมถามเบอร์ให้อีกรอบหนึ่งผมบอกผมจำได้นะครับเบอร์น้องณัชนนท์นะจะเป็นไลน์ก็ได้จะเป็นโทรก็ได้นะครับสามตัวแรกเอาไปก่อนนะสามตัวแรกเลยนะครับศูนย์เก้าสองท่านผู้ชมอ่าศูนย์เก้าสองจดเลยนะครับจดได้จดเลยนะครับเมมได้เมมเลยณัชนนท์ที่ดินถูกแถวราชบุรีทั้งหมดเลยนะครับศูนย์เก้าสองแล้วก็สองหกสามท่านผู้ชมศูนย์เก้าส อง สองหกสาม พิมพ์มาหน่อยแล้วกันเนาะช่วยกันพิมพ์หน่อยนะครับศูนย์เก้าสองพิมพ์ช้าๆใจเย็นๆกันนะครับแล้วก็สองหกสามนะครับ แล้วก็ห้าห้าหกสามอ่าศูนย์เก้าสอง สองหกสาม ห้าห้าหกสามเอ๊ะอย่างแปลงเนี้ยถามนิดนึงฮะคาใจอีกแล้ว
ครับ
แปลงนี้พื้นที่ตัวอย่างเนี่ยประมาณกี่ไร่
ครับ แปลงนี้เลยเป็นพื้นที่หนึ่งไร่ครับ
หนึ่งไร่แสดงว่าใครมาซื้อแปลงขนาดนี้
ใช่ครับ ครับ
หนึ่งไร่อ่าท่านผู้ชมชอบไหมฮะโอ้โหคนพิมพ์มาเต็มเลยศูนย์เก้าสอง
ครับ
สองหกสาม ห้าห้าหกสามถูกไหมครับ
ถูกครับ
อ่านี่เป็นเบอร์ของนางนัชนนท์เต็มๆตรงๆเลยนะครับตรงๆล่างบนไม่รู้แต่ตรงๆเลยนะครับเดี๋ยวขอดูแปลงนี้นิดนึงนะครับแปลงนี้ที่เห็นเนี่ยมีรั้วรอบด้านเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างครับเนี่ย
ครับ ครับ ก็อย่างแปลงเนี่ยพี่เขาเป็นลูกค้าที่ซื้อในโครงการเราไปแล้วก็มาพัฒนาเตรียมตัวเพื่อที่จะปลูกสร้างบ้านแต่ว่าในช่วงระยะเวลาเนี่ยเขาก็จะจัดสวนจัดปลูกต้นไม้ของเขาไปเรื่อยๆก่อนครับผมครับ
อ๋อแสดงว่าแปลงนี้มีคนซื้อไปแล้วเขามาปลูกบ้านเตรียมถมดินข้างหลังใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
แล้วก็เตรียมปลูกดอกไม้ผลไม้รากไม้
ใช่ครับ
มาขุดบ่อไว้รอเลย
ครับผม
เอ๊ะแถวนี้ถามอีกรอบนึง
ครับ ครับผม
ขุดบ่อเก็บน้ำได้จริงเหรอ
ถ้าเกิดว่าแถวเนี้ยถ้าเกิดว่าระยะยาวเนี่ยมันสามารถขุดบ่อเก็บน้ำได้แต่ว่าจะต้องอดทนเพราะว่ากว่าดินมันจะเซ็ตตัวเพราะว่าพื้นที่แถวเนี้ยมันเป็นพื้นที่สูงใช่ไหมครับแล้วก็ตัวเรื่องของลักษณะของดินอ่ะมันไม่ได้อมน้ำในช่วงแรกแต่ว่าพอไปเรื่อยๆเนี่ยมันมีตะคงตะไคร่หรือว่าจะใช้สูตรขี้วัวเนี่ยก็ได้แต่ถ้าเกิดอยากได้เร็วเลยอย่างของพี่เขาแบบเนี้ยมันจะต้องปูผ้าใบถ้าแบบเนี้ยมันสามารถเก็บได้เลยทันที
อื ม แสดงว่าดินแถวนี้ดี
ดินแถวนี้ดีครับผมครับ
อ่าอากาศก็ดี
ดีครับ
อ่าการเขาเรียกว่ากรรมวิธีในการขุดบ่อให้อุ้มน้ำได้ก็ต้องมาคุยกัน
ใช่ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งเป็นอะไรที่ท้าทายมากเห็นไหมฮะเขาปลูกอะไรนะต้นอะไรบ้างนะ
อ่าในนี้จะปลูกเอาไว้หลากหลายครับก็จะมีพวกมะม่วงมะม่วงแล้วก็ที่เห็นนะครับผมแล้วรู้สึกว่าเหมือนพี่อ่ามีขนุน่
โอ้ขนุน อา
แล้วเหมือนพี่เขาจะปลูกทุเรียนเอาไว้ด้วยแต่ว่าคนปลูกทุเรียนเนี่ยคือปลูกที่ราชบุรีเนี่ยคุณต้องมีความรู้นะครับถ้าเกิดอยากปลูกจริงๆเนี่ยไม่ใช่ว่าปลูกไม่ได้แต่ต้องมีความรู้แล้วต้องดูแลมัน
อ่ะโอเคคือง่ายว่าต้องมีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับทุเรียนด้วยเพราะทุเรียนเนี่ยปลูกปลูกปลูกง่ายนะแต่โตยากปลูกง่ายก็ตายง่ายปลูกง่ายบางทีไม่มีลูกก็มีหรือมีแต่ไม่อร่อยก็ได้
ครับ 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 <laughs> ใช่ครับ ครับ ครับเพราะว่าจริงๆแล้วทางในโครงการของเราอ่ะเราจะมีพื้นที่ที่เราปลูกทุเรียนไว้ด้านในเราถึงบอกว่าที่เนี่ยมันปลูกทุเรียนได้
อ่ะ อ่า
เราก็ได้กินแล้วด้วยได้กินมาสองปีแล้วครับ
โอ้อย่างนั้นต้องมาชมกันแล้วนะครับ
ครับ
มาไม่ยากจับพิกัดอบตหนองกวาง
ครับ
อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
ครับ
ห่างจากตรงนี้ไกลไหมอบตเนี่ยครับ
ประมาณสามกิโลครับ
สามกิโล
ครับผม
ก็ได้มายนโฉมกันว่าที่ดินแปดสิบสี่งวดเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างที่ดินตรงนี้มันอยู่ตรงไหนจะได้มาชมกันอ่าแล้วร้านคงร้านค้าเนี่ยจะได้มารู้กันว่ามันมีเยอะไหมแล้วตกลงมันเยอะไหมครับ
ครับ ก็ถ้าเป็นร้านค้าครับตรงเนี้ยถนนเนี่ยมันเชื่อมเข้าไปเนี่ยแค่ประมาณร้อยเมตรเนี่ยก็คือจะเป็นถนนลาดยางในเขตโซนของหมู่บ้านแล้วมันก็จะมีชาวบ้านดั้งเดิมอยู่ใช่ไหมครับมีร้านค้าอยู่ประมาณสองถึงสามร้านเราก็จะมีคนที่เป็นวัยเกษียณเขตนนทบุรีกรุงเทพเนี่ยเริ่มมาปลูกสร้างบ้านแถวนี้แล้วเพราะว่าเขาชอบบรรยากาศของที่นี่ครับ
ไปดูไปดูกันอ่าอยากรู้อยากเห็นแล้วว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับนี่ท่านผู้ชมหนึ่งไร่แปลงนี้นะครับหกแสนห้าหมื่นในพื้นที่นะครับอย่างที่บอกถ้าใครไม่อยากเสียดอกเบี้ยก็ซื้อสดไปเลยอ่า
ครับ ครับ
แล้วไฟฟ้าแถวนี้ไฟตกบ่อยไหม
ถ้าเกิดว่าที่เนี่ยครับตอนนี้ยังไม่มีปัญหาเพราะเนื่องจากว่าเราเพิ่งจะทำการขยายเข้ามานะครับผมื
อ ม
ครับ
แล้วง่ายๆแล้วไฟไม่ตกเพราะว่าเพิ่งขยายเขตมาสดๆร้อนๆ
ครับ ใช่ครับถูกต้องครับผม
อุ้ยเสาไฟนี่มีสองด้านเลยเหรอครับ
ใช่ครับสองฝั่งเลยเพราะว่าแต่ละแปลงเนี่ยเราอำนวยความสะดวกให้เพื่อที่ว่าลูกค้ามาถึงปุ๊บเนี่ยสามารถที่จะนำโฉนดนะครับไปยื่นขอไฟฟ้าเป็นไฟฟ้าชั่วคราวก่อนก็ได้
อ
แล้วถ้าเกิดว่าปลูกสืร้างบ้านเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปเปลี่ยนเป็นใช้ไฟฟ้าถาวรแทน
ม แล้วประปาล่ะไหลแรงไหม
ครับ ถ้าเกิดน้ำประปาน้ำปลาไหลดีครับผมอันเนี้ยเราจะมีแท้งเป็นของตัวเองอยู่ตรงนี้ซึ่งเราวางแผนว่าอนาคตเราน่าจะยกให้ทางหมู่บ้านแต่ว่าตอนเนี้ยเราต้องดูแลเพราะว่าบางทีลูกค้าถ้าเกิดว่ามีปัญหาเราสามารถแก้ไขปัญหาได้เร่งด่วนกว่าครับ
อ๋อ อ่าคุ้มค่าจุกๆเลยท่านผู้ชม
ครับ
นี่แล้วดีถนนเนี่ยขออนุญาตนิดนึงนะฮะนี่น้องทัชนนท์มาตรงนี้
ครับ ครับผม ครับ
อย่างแปลงที่เรายืนอยู่เนี่ย
ครับผม
หันหน้าออกทิศอะไรกันบ้างล่ะ
แปลงอย่างแปลงเนี่ยมันจะหันหน้าออกไปทางด้านฝั่งของทิศตะวันออกเลยส่วนแปลงซ้ายมือ่เนี่ยครับจะหันหน้าไปทางด้านของฝั่งทิศตะวันตก
อา ชอบใครชอบมัน
ใช่ครับเพราะว่าอย่างฝั่งทิศตะวันตกเนี่ยมันมันน่าแปลกนะว่าคนหันหน้าไปทางด้านฝั่งทิศตะวันตกเนี่ยบางคนจะกลัวใช่ไหมครับแต่ฝั่งเนี่ยกลับปิดได้เยอะ
นี่
ครับ
ขายได้ดีกว่า
ใช่ใช่คือเพราะว่าแปลงที่ดินของเราด้วยความที่ว่ามันมีพื้นที่มีสเปซที่กว้างลูกค้าเขาสามารถที่จะหันหน้าบ้านไปทางด้านไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องหันออกถนนครับ
เฮ้ย น้องชนนท์ อ่าเหนือได้ออกง่ายตกได้ใต้ได้
ครับ ครับ ครับ
ได้ทั้งสี่ทิศแปดมุมเลย
ครับ
ถามนิดนึงไหนๆก็มาถึงตรงนี้แล้ว
ครับ ครับ
นี่ข้างหลังอ่ะมีใครเข้ามาจูจีกลางเต็นท์กันล่ะครับ
ครับ <laughs> อ๋ออันนั้นเป็นพื้นที่เป็นที่ของพี่ลูกค้าที่เขาซื้อไว้ใช่ไหมครับแล้วเขาก็จะมาช่วงวันเสาร์อาทิตย์คือเขาชอบที่นี่มากชอบตั้งแต่วันแรกที่มาเขาก็เลยโอเคตัดสินใจซื้อแปลงนั้นไปแล้วพอเสร็จปุ๊บก็มาปรับพื้นที่มีขุดขุดบ่อน้ำเป็นลักษณะคล้ายๆโคกหนองนาด้วยเพื่อที่จะเลี้ยงต้นไม้แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์เขาก็จะมาอยู่ในเต็นท์นี้อะไรเงี้ยแล้วก็มีปลูกห้องน้ำเอาไว้ด้านหลังครับ
อ๋อ อ่านี่ท่านผู้ชมผมทวนนิดนึงไลฟ์สดไปด้วยถ่ายทำไปด้วยผมอยู่กับน้องชนนท์สุดหล่อของเรานะอยู่ที่ตำบลหนองกวางอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับห่างจากกรุงเทพประมาณร้อยกิโลนิดๆนะครับแปลงของแกเนี่ยผ่อนได้ถึงแปดสิบสี่งวดท่านผู้ชมอ่าแปดสิบสี่งวดเจ็ดปีเอาพูดง่ายๆเลยลูกเรียนปริญญาตรีเสร็จแล้วต่อปริญญาโทยังผ่อนได้สบายๆเลยนะครับสดได้ผ่อนได้แปดสิบสี่งวดบางคนบอกโอ้ยมันเยอะไปดอกน่าจะแพงเอาเอาสามสิบหกงวดก็พอหรือสิบสองงวดก็พออยู่ที่การพูดอยู่ที่การคุยอยู่ที่การเจรจาแล้วที่ตรงนี้ของแกเนี่ยน้ำไม่เคยท่วมมาก่อนนะครับแล้วก็แถมรั้วให้สี่ด้านเลยนะสี่ด้านจริงๆอ่าแล้วก็อย่างที่บอกไฟฟ้านี่มีสองฝั่งเลยไฟฟ้าถนนก็มีนะครับไฟทางมีประปาก็ไหลแรงแล้วถนนเนี่ยเป็นสาธารณะกว้างตั้งเจ็ดเมตรโฉนดทุกแปลงของแกเนี่ยนะคุดแดงเกลี้ยงเลยนะครับไม่มีสีส้มมาสอดแทรกเลยแล้วทุกแปลงเนี่ยก็เขาเรียกว่าออกค่าโอนให้ทั้งหมดเอ๊ะจองจองกี่บาทนะ
ครับ ก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าจองเนี่ยก็วางเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ส่วนที่เหลือจ่ายวันโอนระยะเวลาโอนก็คือ สามสิบ วัน หรือจริงๆแล้วมันได้มากกว่านี้ก็แล้วแต่ว่าลูกค้าสะดวกหรือไม่สะดวกมันเป็นเงื่อนไขของการพูดคุยให้เข้ามาพูดคุยกันครับ
มาคุยกัน
ครับผม
นี่น้องชนนท์นิดนึงฮะนิดนึงนิดนึงนี่เห็นเบอร์ดิเมื่อกี้ทำไมเบอร์เหมือนที่พูดมาเลยล่ะครับ
ครับ ครับเบอร์ผมเองครับผมครับ
อ๋ออะไรนะไอ้ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์ ครับ
อะไรอีกต่อนะ
สองหกสามห้าห้าหกสามครับ
ศูนย์เก้าสองท่านผู้ชมเบอร์ไลน์นะนี่อยู่ตรงนี้แล้วก็แคปไปได้ก็แคปไปเลยนะศูนย์ เก้า ส อง สอง หก สาม ห้า ห้า หก สาม ได้ยินฟังชัดกันใช่ไหมครับ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก สาม ห้า ห้า หก สาม เป็นทั้งเบอร์โทรเป็นทั้งเบอร์ไลน์ถามน้องน้องณัชนนท์ต่อไป
ครับ
บางคนเนี่ยเขาอยู่ไกลเหลือเกินเขากลัวมันมาไม่ทันเด
ครับ ครับ
กลัวจะหมดก่อน
ครับผม
โอนจองเลยได้ไหม
สามารถโอนจองได้นะแต่ว่าเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าโอนจองเนี่ยด้วยความที่ว่าเราอยากให้สิทธิ์คนที่ต้องการที่ดินจริงๆทีนี้ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่มั่นใจเนี่ยผมอยากให้เข้ามาดูเพราะว่าเรื่องของที่ดินน่ะลูกค้าควรจะต้องเข้าไปดูทุกที่เพราะมันมีเรื่องของการเดินทางว่าตัวเองชอบหรือไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็สภาพแวดล้อมเป็นยังไงอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคือผมแนะนำว่าให้รีบติดต่อเข้ามาดูเองจะดีกว่าอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าขอให้เข้ามาให้ไวที่สุด
นัดนัด อ่านัดชมก่อนดีกว่าเนาะ
ครับ ครับผม
พูดง่ายๆเลยท่านผู้ชม เอฟ ซี ถามมาของแกเนี่ยคุณณัชนนท์เนี่ยส่วนใหญ่แกจะมีสองขนาดคือหนึ่งไร่กับไร่ครึ่งพูดง่ายๆเนาะหนึ่งไร่ก็หกแสนห้าหกแสนห้านี่ราคาสดนะผ่อนก็อย่างที่บอกแปดสิบสี่งวดมีดอกเบี้ยบ้างแต่ให้โทรมาคุยเถอะจะวางเงินอะไรยังไงก็โทรมาคุยแต่เบื้องต้นเนี่ยสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับผม
อ่าเดี๋ยวเดินไปดูเต็นท์กันหน่อยดิฮะ
ได้ครับทางนู้นเลยครับผม
เต็นท์นี่เจ้าของก็ห่วงไหม
อืมเขาไม่ได้ห่วงครับแต่ว่าคือลูกค้าเขาทำประตูไว้ปิดเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วอาจจะเข้าพื้นที่ด้านด้านในไม่ได้แต่ว่าเราสามารถดูแปลงของเขาเป็นตัวอย่างได้ว่าเขาทำอะไร
อ๋อ อ่าไม่ใช่อะไร ที่ถามเนี่ยคืนนี้ขี้เกียจกลับบ้าน <laughs> จะขอมาอาศัยนอนสักคืนนึงเขาไม่รู้แล้วมั้งเนาะ
อ่าไม่น่าจะดีเพราะว่ามันมีประตูประตูแนวเขตเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วครับผม
อ่า เป็นการกระเซ้าเย้าแหย่คุณพี่กันไปอย่าโกรธผมนะครับเจ้าของท่านคุณพี่เจ้าของเผื่อบางครั้งนี่เขาเรียกว่าได้เป็นการโชว์เลยว่าของเรานี่มีที่สวยจะแต่งสวยมากเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ทำที่สวยๆอย่างนี้ให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันอ่ะเดินไปชมมันสักหน่อยนึงนะครับ
ครับ
เมื่อกี้บอกว่ามีรั้วให้สี่ด้านใช่ไหม
ใช่ครับผม
มันเป็นเป็นรั้วอะไรยังไงบ้าง
คือข้างหน้าเนี่ยเราจะทำเป็นรั้วคาวบอยครับกันเอาไว้ความสูงมันก็จะอยู่ราวประมาณเมตรสิบครับแล้วก็จะมีรั้วลวดหนามรอบด้านด้านข้างกับด้านหลังที่ทำเพิ่มเติมให้คือตรงเนี้ยมันจะเป็นตัวแสดงแนวอาณาเขตของเราว่าเนี่ยเราได้พื้นที่ครบแล้วก็ไม่มีการย้ายหลักเขตหลักหมุดอย่างแน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้ามาซื้อแล้วแล้วอยากต้องการความเป็นส่วนตัวเนี่ยจะมาทำเป็นกำแพงคอนกรีตหรือว่ากำแพงปูนเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับก็เสริมด้านข้างเข้าไป
ตรงนั้นก็ว่ากันไป
ใช่ครับ
อ่าก็ง่ายๆเลยว่ามีรั้วให้แล้วล่ะ
ครับผม
อ่าอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
สมมุติเลยนะ
ครับ
สมมุติว่าเรามาอ่าโอ้เดี๋ยวขอดูเต็นท์หน่อยขอนิดนึงนิดนึงมาดูแล้วมันสวยขออนุญาตคุณพี่เจ้าของนะครับ
ครับ
สมมุติว่าวันนี้เช้ามาดู
ครับ
มาดูเกิดถูกอกถูกใจอะนะ
ครับ
บ่ายนะไปโอนเลยได้ไหมอะ
บ่ายนัดโอนเลยได้ไหมพอดีว่าตอนเนี้ยโฉนดอะครับจะอยู่กับหุ้นส่วนอีกอีกที่หนึ่งอาจจะโอนตอนช่วงบ่ายไม่ได้อาจจะต้องขอระยะเวลานิดนึงครับผม
อืม อ่านานไหม
ครับก็ไม่นานจริงๆแล้วของเราอะสามารถที่จะโอนได้ทันทีแต่ว่าถ้าเกิดลูกค้าอยากโอนเลยเนี่ยอาจจะขอบอกเราสักนิดนึงสักวันสองวันอะไรเงี้ยครับ
อ่ะโอเคสบายใจได้เลยตรงนั้นนะครับท่านผู้ชมนี่ซื้อแล้วก็มาทำประตูรั้วสวยๆอย่างนี้นี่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 เอ๊ะแล้วข้างหน้านั้นถนนมันไปไหนกันล่ะครับ
ครับผม ถนนเส้นนี้ใช่ไหมครับถนนเส้นเนี่ยคือถ้าเกิดว่าเลี้ยวซ้ายอ่ะจะไปหนองตากยาไปกาญจนบุรีแต่ถ้าเกิดว่าเลี้ยวขวาเนี่ยจะไปอบตหนองกวางแล้วก็เข้าที่จอมบึงเข้าตัวเมืองราชบุรีได้ครับ
อื มนี่ท่านผู้ชมใครเข้ามานะใครเห็นเต็นท์บ้างครับเต็นท์สองเต็นท์ถ้าใครเห็นเต็นท์มองแล้วสวยนะฟ้าเขาเรียกว่าเคาะหัวใจรัวๆให้น้องนัชนนท์สักคนละห้าดวงตอนนี้คนชมแอปสีดำหกร้อยสิบเอ็ดคนนะครับขอคนละห้าดวงเคาะมาหน่อยกดแชร์กดไลค์กันหน่อยหรือจะให้เรียกว่าขอกำลังใจเมมเบอร์น้องกันหน่อยแล้วกันเนาะเนาะเมมเมมไว้ก่อนนะครับเผื่อบางคนตอนนี้ยังไม่ซื้อไม่เป็นไรอีกวันหนึ่งเนี่ยปีหน้าเนี่ยอาจจะถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยโอ้โหหกใบห้าใบติดอย่างเงี้ยเกิดนึกขึ้นอยากจะซื้อที่ขึ้นทางแถวราชบุรีเนี่ยนึกถึงใครนึกไม่ออกนึกถึงน้องนัชนนท์จะได้เมมชื่อกันไว้เออจะได้มาคุยกันนะแล้วน้องที่เขาเนี่ยที่สวยๆทั้งนั้นเลยเอ๊ะเบอร์อะไรลืมอีกแล้วอ่ะ
ครับผมก็ติดต่อง่ายๆเลยนะครับ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก สาม ห้า ห้า หก สามครับ
อ่าถามต่อครับเมื่อกี้ถามคร่าวๆแล้วสมมุติว่ามาอยู่เนี่ยเกิดคุณลุงคุณป้าไม่สบายขึ้นมาเนี่ยอยากจะไปหาหมอหาหมอหาหมอหาพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม ครับ ครับผม ครับ
มันไปที่ไหนกัน
โอเคถ้าเบื้องต้นเอาแบบว่าเร่งด่วนเลยนะครับก็จะเป็นอนามัยหรือว่าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองกวางซึ่งอยู่ใกล้ๆกับอบตหนองกวางห่างจากเราไปเนี่ยก็ประมาณสามกิโลหรือว่าสามนาทีแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอ่าต้องการมากกว่าอนามัยอย่างเงี้ยครับจะเป็นโรงพยาบาลรัฐก็ได้ที่ใกล้เรามากที่สุดเนี่ยจะเป็นที่จอมบึงครับระยะทางห่างจากเราเนี่ยประมาณสิบสามกิโลครับ
เอาง่ายๆที่ของเราเนี่ยมันอยู่ที่ตำบลหนองกวาง
ครับ ครับ
อำเภอโพธาราม
ครับ
จังหวัดราชบุรีก็จริงแต่มันบังเอิญไปอยู่ใกล้กับจอมบึง
ครับ มากที่สุดครับผม
อำเภอจอมบึง
ครับผม
กี่กิโลนะครับ
สิบสามกิโลครับ
สิบนาทีถึง
อ่าโดยประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีมีทั้งโรงพยาบาล
อ่า
มีทั้งอ่าโรงเรียนตั้งแต่อนุบาลจนถึงขั้นมหาวิทยาลัย มีตลาดเป็นตลาดใหญ่ตลาดเนี่ยมีเช้าเช้ากลางวันเย็นแล้วก็ค่ำมืดไปเลยครับ
อื ม แล้วที่ไปเนี่ยจากนี้ไปโพธารามกี่กิโลนะอีกเที่ยวนึง
ถ้าจากนี้ไปโพธารามเนี่ยมันประมาณราวๆสามสิบกิโลครับ จาก
เอา
อ่าใจกลางตัวโพธารามนะครับกลางเมืองครับ
เอาง่ายๆเราอยู่สังกัดโพธารามราชบุรีก็จริงแต่บางมาเอิญไปใกล้ที่จอมบึงเพราะฉะนั้นแล้วแต่ใครจะไปที่ไหนก็ได้แต่ไปที่ไหนก็มีของกินของใช้หมดเลย
ครับ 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 ใช่ครับ
ถามนิดนึงครับเดี๋ยวเดี๋ยวมามุมนี้บ้างดีกว่าอยากจะดูมุมภูเขานี่ชอบจังเลยในแปลงนี้นะขอได้ไหมเนี่ย <laughs> หน้าดันๆขอสักแปลงหนึ่งถามน้องนัชนนท์ต่อไป
ครับ ครับ
อุปนิสัยคนในพื้นที่เป็นยังไง
ครับแถวนี้นะครับก็ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นชาวบ้านชาวไร่ชาวสวนเนี่ยตอนกลางวันเขาจะออกมาทำงานกันอะไรกันเนี่ยเวลาเจอก็มีพยักหน้ามียิ้มกันอะไรกันอย่างเงี้ยอัธยาศัยดีค่รับ
อา เอาที่ไงว่าอัธยาศัยดีโจรขโมยล่ะ
ครับผม โจรขโมยเท่าที่ทำมาเนี่ยเรายังไม่เห็นเพราะไม่อย่างนั้นอ่ะบ้านที่กางเต็นท์เนี่ยน่าจะขโมยขึ้นเอาไปแล้วอ่า
อ่าเต็นท์หายไปแล้ว
<laughs> ใช่ครับ
แสดงว่าสบายใจได้นี่พระเจ้าชมเตรียมจดเบอร์น้องชนนน้องนัชนนท์เดี๋ยวผมบอกให้อีกรอบหนึ่งนะถามน้องเขาบ่อยๆเดี๋ยวผมโดนด่าว่าจะถามอะไรกันนักกันหนาตอนนี้เขาน้องเขาด่าผมในใจแล้วมั้งไม่รู้แต่เดี๋ยวผมบอกให้อ่าเตรียมเมมไว้ด้วยแล้วกันนะเบอร์น้องนัชนนท์นะ
ครับผม ครับ
สิบตัวใช่ไหม ศูนย์เก้าสองท่านผู้ชม ตั้งตัวกันก่อนนี่พิมพ์ไว้เลยจ่อรอเลยศูนย์เก้าสองนะแล้วก็สองหกสาม ห้าห้าหกสามอ่าอีกรอบหนึ่งนะศูนย์เก้าส อง สอง หก สาม ห้า ห้า หก สาม ถามน้องณัชนนท์ต่อไปเลย ซื้อที่กับเราแล้วจะมั่นใจได้ยังไงว่าถนนเส้นนี้คือสาธารณะ
อ๋อที่หน้าโฉนดถูกระบุแล้วครับตอนเนี้ยเรามีโฉนดเป็นใบๆมาแล้วทั้งหน้าของโฉนดแต่ละแปลงเนี่ยจะระบุเลยว่ามีถนนสาธารณะครับ
อ๋อ ตุกติกไม่ได้
ใช่ครับถูกต้องครับ
โกงไม่ได้
ใช่ครับ
อ่าท่านผู้ชม แปดสิบสี่ งวดจริงๆนะ แต่ สองร้อย ตารางวา เอฟ ซี ถามมาไม่มีครับ ไม่มี รู้สึกว่าแกจะมี สามร้อย ตารางวาอยู่อีกนิดๆหน่อยๆ ลองโทรมาคุยเถอะ แต่ที่เหลือส่วนใหญ่จะเป็นหนึ่งไร่ อ่า แถมรั้วสี่ด้านนี้ท่านผู้ชม ด้านหน้าเป็นรั้วคาวบอย ด้านข้างเป็นรั้วลวดหนามเห็นไหมลวดหนามอย่างนี้เลยนะครับ หมูหมากาไก่ก็รอดยากนะ แล้วก็ไฟฟ้าให้ดู นี่ดูไฟทางดูโซลาร์เซลล์นะครับ เห็นไหม สัญญาณมือถือนี่เยอะไหมฮะ สัญญาณมือถือ
ก็เยอะครับชัดเจนครับผมใช่ครับ
เต็มพิกัด อ่า ถ้าต้องการสายเขาเรียก fiber optic เนี่ย
ครับ
อินเทอร์เน็ตมีไหม
ถ้าอินเทอร์เน็ตอะมีครับแต่ผมไม่แน่ใจว่า fiber optic เนี่ยเข้ามาถึงหรือยังอาจจะต้องมาสำรวจกันอีกทีหนึ่งกับทาง
มาคุยกัน
เอ ไอ เอส ครับ
มันอยู่หน้าโครงการ
ครับผม
อ่า โอ้โห อย่างนี้ที่สวยๆอย่างนี้ ถามอีกต่อไปเลย มาเวลาไหนสวยสุด
มาเวลาจริงๆแล้วมาได้ทุกช่วงเวลาเลยแต่ละช่วงเวลาเนี่ยมันจะแตกต่างกันไปมันเป็นข้อดีของลูกค้าว่าลูกค้าเนี่ยปกติแล้วเนี่ยคือถนัดมาตอนช่วงไหนเช้ากลางวันเย็นได้หมดเลยแต่ถ้าเกิดมาตอนเย็นเนี่ยเราจะได้เห็นพระอาทิตย์ตกดินด้านหลังภูเขาลูกนู้นครับ
โอ้โห อยากมาตอนไหนก็มาเถอะ
ครับ
ภูเขาข้างหลังมีชื่อไหมครับ
เขาเรียกว่าวนอุทยานถ้ำเขาน้อย
ถ้ำเขาน้อย
ใช่ครับ
วนอุทยานค่าถ้ำเขาน้อย
ใช่ครับ ใช่ครับ
สัตว์ป่าไม่น่ามีเนาะ
สัตว์ป่ามีแต่ว่าเป็นสัตว์ที่แบบไม่ใช่สัตว์ใหญ่ไม่ใช่สัตว์ดุร้ายครับก็มีสัตว์ธรรมดาทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าไม่ลงมารบกวนเราแน่
ประมาณ ไม่ไม่ครับไม่เคยเห็นเลยครับ
อ่ะเดี๋ยวเราเดินกันไปเรื่อยๆหน่อยนึงนะครับอ่าแล้วชาวบ้านชาวช่องแถวเนี้ยมันสักสักหลายหลังคาเรือนไหมอะ
ก็แถวนี้มีเป็นร้อยหลังคาเรือนครับ
เป็นร้อยหลังคาเรือน
ใช่ครับผม
เพราะฉะนั้นไม่โดดเดี่ยวไม่เดียวดายแล้วก็ไม่เปี่ยวแน่นอน
ครับ
อ่ายิ่งซื้อยิ่งสบายใจนะนี่อ๋อเห็นป้ายแล้วนี่นิดนิดนึง
ครับผม
ชื่อโครงการเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับอุทยานเขาน้อยเฟสสามครับ
อุทยานเขาน้อยเฟสสามนะครับแปลงเนี้ยหนึ่งไร่อ่ะเป็นแปลงเบอร์เจ็ดยกตัวอย่างนะ
ครับ ครับ
เบอร์เนี่ยเขาก็ขึ้นไว้ให้เนี่ยศูนย์ เก้า สอง สอง หก สาม ห้า ห้า หก สามโอ้ยสบายใจเลย
ครับผม
เอ๊ะอย่างนี้ถามหน่อยฮะ
ครับ
มันสูงกว่าระดับน้ำทะเลเนี่ย ถึงสามเมตรไหม
อ่าฮะ
<laughs> เท่าไหร่เท่าไหร่
<laughs> ประมาณเจ็ดสิบเมตรได้ครับ
เจ็ดสิบเมตร
ครับผม
อ้าวเจ็ดสิบเมตรนี่ก็คือถือว่าสูงอยู่เลยนะแล้วอย่างหลายคนเนี่ยพิมพ์มาคาใจว่าเอ๊ะ
ครับผม ครับ
หนุ่มน้อยหมวกแดงคนนี้คุ้นหน้าคุ้นตามีสื่อให้ดูอย่างชัดเจนทุกอย่าง
ครับ
ตรวจสอบได้หมด
ครับ
โทรมาคุยเราได้หมดเพราะฉะนั้นโครงการของเราทุกโครงการเนี่ยซื้อจริง
ครับ ครับ
ไม่มีการโกง
ครับ
สมมุติวันนี้นะน้องณัชนนท์พี่เป็นคนซื้อสมมุตินะ
ครับ
มาวางเงินจอง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยอ่าปรากฏว่าอยากจะได้ละ
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ทำสัญญาไหมอะ
ทำสัญญาครับเราจะมีตัวหนังสือสัญญาจะซื้อจะขายหรือว่าหนังสือสัญญาวางมัดจำให้กับลูกค้าแน่นอนครับ
อ่าเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัว เอฟ ซี ก็ถามกันมาจังเลยนะครับก็จะตอบให้เลยว่าไร่หนึ่งหกแสนห้า
ครับ
สดนะหกแสนห้าผ่อนเนี่ยได้ถึงแปดสิบสี่งวดสูงสุดนะครับวางจอง สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า อ่าโอ้มีคนถามมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับอ่าบางทีผมไม่ได้ตอบท่านผู้ชม ผมตอบไม่ทันนะ ถ้าตอบไม่ทันเนี่ยท่านผู้ชมรบกวนโทรมาเบอร์นี้นี่นี่เนี่ยผมตอบไม่ทันเยอะมากเลยนะครับคนถามมาเยอะมาก โทรมาเบอร์บนเลยได้ เบอร์ล่างได้ไหมครับ
ได้ครับเบอร์บนเบอร์ล่างได้หมดเลย
อ่ะท่านผู้ชมผมตอบไม่ทันจริงๆ จดเบอร์ไว้เลยจดเบอร์แล้วโทรมาถามกันเลยเนี่ยจ่อให้เลยอ่ะจ่อจ่อให้เลยเนี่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 ยเมมเบอร์ไว้เลยแคปหน้าจอไว้เลย แล้วโทรมาถามน้องก็เลยมีอะไรที่ไม่เข้าใจหรือมีอะไรคลุมเครือถามได้อย่างเดียวเลยเนาะอ่าจะได้ให้ข้อมูลทั้งหมดโทรมาไม่ซื้อด่าไหม
ไม่ด่าครับ
ไม่ว่า
ครับผม
ไม่บ่น
ครับ
แค่งอนๆน้อยเขาเรียกว่าข้างหลังนิดหน่อย <laughs> อ่า
ถามถามได้ครับเพราะว่า เราคิดว่าเราสามารถตอบลูกค้าได้หมดนะครับผมคืรับ
อ ม คือลูกค้าเนี่ย ถ้าเราให้ความสบายใจเขาแล้วเนี่ย
ครับ
ยังไงเนี่ยเขาก็เชื่อใจเราอ่ามาได้เถอะแล้วถ้ามาแล้ววันนี้ปรากฏว่ามาดูแล้วไม่ซื้อเนี่ย
ครับ ครับ
เราก็ไม่บ่น
ไม่เป็นไรครับลูกค้าสามารถมีสิทธิ์ที่จะมาดูได้เพราะว่าจริงๆแล้วคนซื้อที่เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแค่ที่สวยแต่ว่าเรื่องของการเดินทางเนี่ยลูกค้าชอบไหมเรื่องของสภาพแวดล้อมเนี่ยลูกค้าโอเคกับสภาพแวดล้อมไหมเวลาที่ซื้อที่เนี่ยควรจะต้องซื้อแล้วสามารถใช้ประโยชน์หรือว่าอยู่ได้จริงเพราะว่าถ้าซื้อทิ้งๆไว้เนี่ยเดี๋ยวมันก็ไม่ได้มาอยู่อีกสิ้นเปลืองเปล่า
เอาง่ายๆซื้อแล้วเนี่ยไม่ได้ซื้อจากความที่รู้สึกที่ดีๆหรือซื้อแบบฝืนๆแบบเร่งร้อนรีบร้อนเร่งด่วนสุดท้ายก็ต้องขายทิ้งขายทิ้งราคาก็ต้องตกนะครับเพราะฉะนั้นใจเย็นๆในการดูที่ใจเย็นในการดูทางใจเย็นๆในการหาข้อมูลแล้วกันอ่ะเดี๋ยวพี่ถามข้อมูลเดินกันไปคุยอีกนิดนึง
ครับ
สมมุติว่ามีคนอยากจะซื้อแบบพี่ข้างหลังเขานู้นนะนะฮะ
ครับผม
อยากจะปลูกบ้าน
ครับ
มีช่างแนะนำไหม
มีช่างแนะนำให้ครับผมก็ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะสกรีนมาในระดับหนึ่งแล้วเราก็จะมีให้เลือก สามถึงสี่ เจ้าลูกค้าก็ไปคุยกับผู้รับเหมาเองเลยว่าอยากได้แบบไหนอะไรยังไงใครอยากได้บ้านน็อกดาวน์ใครอยากได้บ้านที่เป็นบ้านจริงๆสามารถที่จะไปยื่นกู้ธนาคารพร้อมขอสิ่งปลูกสร้างได้ก็เข้ามาดูเข้ามาพูดคุยกันได้ครับ
มาคุยกันได้หมด
ใช่ครับ
แล้วแต่ละเจ้านี้เราแนะนำให้เนี่ยผ่านประสบการณ์ว่าไม่โกง
ใช่ครับถูกต้องครับ
ไม่ทิ้งงาน
ใช่ครับ
ไม่ตุกติก
ใช่ครับ
ไม่เล่ไม่เหลี่ยม
ใช่ครับ
อันนั้นก็สบายใจดีทั้งหมดเลยนะครับแล้วถามน้องณัชนนท์ต่อไปนะครับสมมุติว่าวันนี้เนี่ยซื้อที่กับน้องณัชนนท์ละ
ครับ ครับ ครับ
ปรากฏว่าอีกห้าปี
ครับ
ถนนตรงนี้มันเป็นหลุม
ครับผม
แล้วทำยังไงอะ
คือถนนเนี่ยเรายกให้เป็นสาธารณะแล้วเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะอยู่ในความรับผิดชอบของทางหน่วยงานรัฐนะครับพอถึงเวลาถ้าเกิดว่ามันพังเนี่ยก็ให้เราแจ้งกับทางด้านผู้ใหญ่บ้านหรือว่าหน่วยงานรัฐก็ได้ว่าเอ้ยเนี่ยถนนเส้นเนี่ยมันไม่โอเคแล้วให้ยังไงแล้วให้เขาอะลองเข้ามาดูแล้วก็ลองดูงบประมาณเอาเข้ามาพัฒนาครับผม
อ่ะโอเคครับเอาพูดง่ายๆเลยว่าถนนเนี่ยคือเป็นของหลวงแล้วเขาก็จะมาดูแลต่อไปตอนนี้โครงการใจปั้มใจแฟร์คือทำให้หมดแล้วอ่าก็สบายใจตรงนั้นกันเลยนะครับอ่ะสุดท้ายน้องชนนท์ครึ่งชั่วโมงแล้วมีอะไรอยากฝาก
ใช่ครับ ครับ ครับ
เอฟ ซี หรือท่านผู้ชมสักหน่อยหนึ่งไหมครับ
ครับก็สมมติว่าถ้าเกิดว่าใครคิดว่าชอบที่ดินในวิวแบบนี้นะครับแล้วก็อยู่ห่างจากกรุงเทพมาเนี่ยอยู่ราวประมาณสักสองชั่วโมงนะครับผมอยากให้ลองเข้ามาดูกันนะครับมาดูสถานที่จริงเลยว่าตัวเองชอบจริงไหมอะไรไหมนะครับเพราะว่ามันสำคัญกับลูกค้าด้วยไม่ใช่ว่าเราแค่อยากขายแต่เราอยากให้ลูกค้าเนี่ย ได้สามารถอยู่ได้จริงแล้วก็ชอบจริงๆ
อ่าโอเคเป็นความรู้สึกออกจากใจของน้องเข้ามาเลยนะครับท่านผู้ชมก่อนที่ผมจะไปนะผมจะทิ้งข้อมูลไว้ให้ครั้งหนึ่งตั้งใจฟังไปพร้อมกันเลยนะครับที่ดินของน้องณัชนนท์เนี่ยตั้งอยู่ที่ตำบลหนองกวางอ่าตำบลหนองกวางห่างจากอบตหนองกวางเนี่ยท่านจับพิกัดเลยประมาณสามกิโลจากนี้ไปที่อบตหนองกวางนะครับอยู่ที่อำเภอโพธารามอ่าโพธารามจังหวัดก็ราชบุรีมันห่างจากกรุงเทพเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลคร่าวๆนะที่เนี่ยไปอำเภอจอมบึงตลาดใหญ่ๆเลยฮะมันอยู่ติดกันนะอำเภอโพธารามกับอำเภอจอมบึงเนี่ยติดกัน ประมาณสักไม่กี่กิโลนะครับสิบกว่ากิโลก็ถึงแล้วคร่าวๆนะแล้วของแกเนี่ยเป็นโฉนดคุดแดงน้ำก็ไม่เคยท่วมแกแถมรั้วให้สี่ด้านนะแกมีไฟฟ้าให้แกมีประปาให้แกมีถนนคอนกรีตอย่างที่เห็นในกล้องเนี่ยมีให้หมดเลยนะแกขายสดเนี่ยหกแสนห้าต่อไร่อ่าไร่ครึ่งก็มีหรือจะเอาสามไร่ก็ซื้อสองแปลงติดกันแล้วถ้าเกิดใครอยากจะผ่อนเนี่ยแกให้สูงสุดถึงแปดสิบสี่งวดวางจองอยู่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะรายละเอียดต่างๆนี่โอ้โหครบครันหมดแล้วในคลิปนี้ใครฟังไม่ทันชมไม่ฟังอ่าไม่ทันย้อนกลับไปดูใหม่หรือไม่เอาง่ายๆโทรหาเบอร์คุณณัชนนท์น้องณัชนนท์ได้สอบถามให้ละเอียดยิบได้เลยนะครับสอบถามเบอร์อะไรนะอีกเที่ยวหนึ่งไปละ
ศูนย์ เก้า สอง สอง หก สาม ห้า ห้า หก สาม ครับ
อีกสักรอบสิครับ
ศูนย์ เก้า สอง สอง หก สาม ห้า ห้า หก สาม ครับ
อ่าท่านผู้ชมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันโครงการที่อ่าเรียกว่าจริงใจไม่ไก่กาจริงใจไม่โกงซื้อที่ได้ที่ซื้อที่ไม่ต้องเสียน้ำตาซื้อที่หนึ่งไร่ก็ได้หนึ่งไร่ไม่ใช่เหลือสามงานซื้อที่แล้วไม่มีปัญหาตามหลังซื้อที่ที่หลักหมุดหลักเขตอยู่ครบหมดซื้อที่แล้วโฉนดขุดแดงของจริงไม่ได้ย้อมแมวซื้อที่แล้ววันนี้ซื้อวางปุ๊บ ที่เหลือไปโอนที่สำนักงานที่ดินได้เลยไม่ต้องลงชื่อร่วมไม่ต้องรอโฉนดอันนี้ก็คือความสบายใจอย่าลืมนะครับผมบอยสิทธิราชการันตีให้กับน้องเขาได้อีกเสียงหนึ่งว่าชัวร์ซื้อที่นี่สบายใจได้อย่าลืมเข้าไปติดตามแล้วกันโทรมาหาน้องเขาแล้วกันนะครับแล้วเขาจะให้ข้อมูลแล้วกันว่าไปติดตามได้ทางสื่อไหนบ้างอ่ะวันนี้ขอบคุณน้องณัชนนท์มากนะครับขอให้ปิดโครงการนี้อย่างรวดเร็วแล้วก็เรียกว่ามีเพื่อนบ้านมาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแล้วกันอ่ะขอบคุณมากๆเลยนะคร
คัรับ
บ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมโทรมาเลยนะก่อนที่ มันจะหมดอย่าลืมนะครับเบอร์น้องณัชนนท์โทรมานะศูนย์ เก้า สอง สอง หก สาม ห้า ห้า หก สาม บอกว่ามาจากผมบอยสิทธินาคราชนี่เดี๋ยวแกซื้อขนมเลี้ยงด้วย ไปแล้วขอบคุณมากครับพี่โยนภาระให้แล้วนะไปแล้วสวัสดีครับ